ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิก ชมรมเปิดตำนานหลวงพ่อทบ นะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกแฟนเพจฤทธิ์ หล่มสัก นะครับวันนี้ผมอาจารย์ฤทธิ์ หล่มสักนะครับ นำความรู้นะครับมาฝากนะครับในการพิจารณาเหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบ นะครับซึ่งสร้างขึ้นที่วัดโบสถ์โพธิ์ทองนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับนะครับด้านหน้า นะครับ หลวงพ่อจะหน้าคมชัด นะครับเส้นสายรายละเอียดต่างๆคมชัดลึกนะครับพระมีมิติ นะครับด้านหลังครับตัวอักขระตัวอักษรคมนะครับขอบสูงนะครับเนี่ยครับพยายามจำให้แม่นนะครับของเก๊ทำได้ดีนะครับนะครับแต่รายละเอียดไม่ได้นะครับจุดพิจารณาจุดแรกก็คือ ตรงเลขหนึ่งนะครับขอบล่างนะครับใต้ตัวหนังสือนะครับจะมีเส้นเสี้ยนนะครับวิ่งคมนะครับหรือเรียกว่าเส้นลวดนะครับคมตลอดทั้งเหรียญนะครับของเก๊จะเบอร์เบอร์นะครับ ด้านหลังนะครับตรงบริเวณคำว่าวัดโบสถ์โพธิ์ทองนะฮะจะมีเส้นสเกล ก็คือเส้นบังคับพิมพ์นะครับเป็นเส้นเล็กๆคมๆทั้งบนทั้งล่างนะครับวิ่งเหรียญแท้เอียงดู จะต้องมีทุกเหรียญนะครับในเหรียญแท้นะครับต้องส่องเห็นนะครับด้านหลังนะครับนะครับ แล้วก็ ขอบนะครับหูนะครับขอบหูพับทั้งสองด้านนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดอีกตัวหนึ่งก็คือเส้นแตกนะครับรอยแตกขอบในตรงเหนือคำว่าทบหรือทบจะต้องมีทุกเหรียญนะครับในเหรียญแท้นะครับแล้วก็ขอบปิ้นนะครับขอบปิ้นด้านหลัง นะครับจะต้องมีทุกเหรียญนะครับขอบปิ้นด้านหลังตรงนี้จะเป็นขอบปิ้นที่เกิดจากการตัดของแม่พิมพ์นะครับในผ้าแท้จะต้องมีทุกเหรียญนะครับจำให้แม่นนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับจำให้แม่นนะครับตัวตัดนะครับตัวตัดของเหรียญ ทั้งสองข้างนะครับจะเป็นตัวตัดเส้นใหญ่ นะครับเป็นตัวตัดลูกคลื่นและมีรอยบิ นะครับสังเกตดีๆนะครับตัวตัดแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าแตกต่างจากนี้ไปเก๊หมดครับ นะครับเพื่อนสมาชิกดูดีๆนะครับแล้วก็ตรงตัวตัดข้างหูเหรียญนะครับด้านบนนะครับจะมีการตัดเว้าลึกลงไป นะครับ ทั้งสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอันนี้คือจุดตายอีกจุดหนึ่งนะครับในการพิจารณานะครับเหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบ นะครับเหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบนั้น มีทั้งหมดสามโค้ดคือโค้ดทอใหญ่ ทอเล็กโค้ดนะและไม่ต่อโค้ด นะครับอันนี้เป็นลักษณะของโค้ดแท้นะครับเอามาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนะครับการตอก นะครับคมมากครับนะครับต่อโค้ดคมมากนะครับเพราะฉะนั้น ของเก๊นะครับที่ทำออกมาจะเป็นโค้ดปั๊มจากแม่พิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกต้องแยกให้ออกระหว่างปั๊มกับตอก นะครับนี่คือลักษณะของโค้ดแท้นะครับวันนี้เอาโค้ดแท้ๆมาให้ชมชัดๆนะครับทั้งโค้ดทอใหญ่ทอเล็กทั้งโค้ดนะ นะครับแล้วก็ธรรมชาติของโค้ด นะฮะการพิจารณาโค้ดแท้ๆเป็นอย่างไร นะครับนี่นะครับอันนี้คือหลักการพิจารณาเหรียญทูลเกล้าหลวงพ่อทบซึ่งเก๊เยอะนะครับ จำให้แม่นนะครับดูดีนะครับเก็บไว้เซฟไว้ดูนะครับนี่ฮะนี่เป็นอ่าตำหนิแบบโดยรวมนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้เก็บไว้ศึกษานะครับปิดเก็บไว้เป็นแนวทางการศึกษาสะสมในเบื้องต้นนะครับ วันนี้ก็เลยเอาความรู้มาฝากนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกเราได้ศึกษาเก็บไว้เป็นแนวทางนะครับยังไงแล้วก็ขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับติดตามนะครับติดตามผมฤทธิ์ หล่มสักนะครับกดติดตาม Facebook ฤทธิ์ หล่มสักหรือทาง YouTube Channel ช่องฤทธิ์ หล่มสักนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับยังไงแล้วก็ขอฝากติดตามผลงานนะครับของผมด้วยนะครับ โอกาสต่อไปนะครับก็จะนำเอาความรู้มาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับได้ศึกษาเก็บไว้เป็นแนวทางในการศึกษา วัตถุมงคลของหลวงพ่อทบสืบไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ด้วยใจจริงครับ ฤทธิ์ หล่มสักขอบคุณครับ